ครับสวัสดีทุกท่านนะผมสวัสดีครับสวัสดี เย็นวัน อังคารนะครับผมที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็วันนี้มาอยู่กับรายการไลฟ์สดรอบเย็นนะครับก็ ก่อนไลฟ์เนี่ยก็จะต้องมีการพูดคุยกันก่อนนะครับ ก็ได้ยินเสียงกันไหมครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินบ่ครับ เดี๋ยววันนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเหรียญอ่า เอเชียนเกมนะครับ ครั้งที่ห้าเนาะปีปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกหรือว่าปีสองพันห้าร้อยเก้านะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะครับอ่าปกติเนี่ย จะเป็นเหรียญวาระนะครับที่ทำออกมาเป็นลำดับที่สามนะครับลำดับแรกคือเหรียญหนึ่งบาทเสด็จที่วัดพระนครเนาะ วาระที่สองเนี่ยก็คืออ่าหนึ่งบาทสามรอบปีสองพันห้าร้อยหกนะครับแล้วก็ตัวที่สามก็คือตัวนี้แหละ เอเชียนเกมครั้งที่ห้าเนี่ยปีสองพันห้าร้อยเก้าจำนวนการผลิตก็ประมาณเก้าล้านอันนี้เป็นลำดับที่สามนะครับ ปกติเหรียญวาระรุ่นแรกๆเนี่ยเขาจะทำมาเป็นหัวก้อยสลับกันนะอันนี้ วาระในภาพนี้ก็สลับกันนะครับไม่ไม่มีอะไรแปลกสำหรับพระเศียรสลับของเหรียญวาระรุ่นแรกๆนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่อะไรลงไปเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดบางวาระก็ยังมีสลับอยู่นะ อ่าแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็คือมันจะเป็นพระเศียรตรงหมดเลยเนาะเหรียญวาระ เหรียญรุ่นนี้ก็ผลิตเยอะมากครับเก้าล้านเหรียญก็ ถือว่าเป็นเหรียญ หนึ่งบาทที่ผลิตเยอะมากๆครับก็เยอะกว่าหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับแล้วก็ราคาประเมินในหนังสือสภาพไม่ผ่านใช้นี่อยู่แค่ห้าสิบหกสิบเอง แต่ราคาเล่นกันจริงๆในตลาดต่ำกว่านั้นเยอะครับ แล้วทำไมเหรียญ นี้มันถึงประมูลจบไปตั้งเป็นหมื่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือเหรียญ ปั๊มเขยื้อนนะ ปั๊มเขยื้อนที่ผ่านการเกรดโดยสถาบันของ พี ซี จี เอส นะครับ เอ็ม เอส หกเจ็ด ก็เป็นเหรียญที่อยู่ในระดับที่ไม่ผ่านใช้แล้วเป็นเกรดของเหรียญหมุนอ่าเหรียญวาระอะไรเงี้ย ที่ผลิตออกมาหลักล้านแล้วเกรดถือว่าสูงมากครับหกสิบเจ็ดนี่คือสูงมากนะ ปกติเหรียญวาระนี่ ขึ้นหกสิบเจ็ดได้ก็ก็สุดแล้วครับมัน การที่ขึ้นหกแปด หกเก้าได้นี่เป็นไปได้ยากมากเพราะว่าจำนวนการผลิตมันค่อนข้างเยอะนะสำหรับพวกเหรียญพวกนี้มันมันจะไม่เหมือนพวกเหรียญขัดเงาครับที่จำนวนการผลิตมันแค่หลักหลักร้อยหลักพันหรือหลักหมื่นแค่นั้นเองตัวนั้นคือมันจะเนี้ยบตั้งแต่กระบวนการผลิตเวลาเกรดเหรียญขัดเงามันจะได้เกรดที่สูงกว่ามากอย่างน้อยก็ต้องหกเก้าอ่ะถ้าหกแปดนี่คือเหรียญมีปัญหาแล้วแหละ <laughs> คือคือเหรียญขัดเงามันต้องหกเก้าเจ็ดศูนย์เท่านั้นอ่ะ แต่ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญวาระแบบทั่วๆไปที่ผลิตออกมาหลักล้านอะไรเงี้ยการที่ขึ้น เอ็ม เอส หกหก ได้ก็ถือว่าสุดมากแล้วนะ เพราะว่าถ้าเหรียญแบบเพราะปกติมันจะมีร่องรอยจากการผลิตอยู่แล้วครับ เสี้ยนเล็กๆอะไรเงี้ยมันจะมีติดติดเหรียญอยู่แล้ว คือคุณดูเหรียญในภาพนะอันนี้ไม่ต้องมีอะไรสาธยายอะไรกันมากครับดูด้วยตาเปล่า <laughs> ก็เห็นว่ามันโคตรแปลกเลย <laughs> คือคือเหรียญมันมีอยู่แค่นี้เหรอนี่ดูยังไงว่ามันเป็นปีสองพันห้าร้อยเก้าเลยเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่เห็นพศนี่คือเราไม่รู้เลยนะว่ามันคือเหรียญอะไร <laughs> โผล่ออกมา ไม่เล่นนะนะ เล่นอะไรนะ แฟนพันธุ์แท้ <laughs> คือถ้ามันไม่มีปีสองถ้ามันไม่มีปีศูนย์เก้าอะไรงี้โผล่มานี่คือไปนั่งเดากันนี่มันคือเหรียญอะไรครับ <laughs> ก็ถ้าใครมีปั๊มเขยื้อนเยอะๆอย่างนี้ก็ซื้อนะแต่ถ้ามันนิดเดียวหรืออะไรก็เล่นเหมือนกันนะอาจจะหลักร้อยอะไรเงี้ย เขยื้อนนิดเดียวก็เล่นนะก็หลักร้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันเยอะอย่างในในภาพอะเยอะเยอะมากถือว่าเยอะมากที่ก่อนหน้านี้เราก็มีขายนะไปไปหมดแล้วมั้ง <laughs> เคยเคยมา อันนี้เกรดแล้วครับแท้แน่นอนมีของ พี ซี เจ็ด การันตีแล้ว ครับแล้วก็อันนี้อันนี้ประมูลจบ ไม่ไม่ใช่ของไทยด้วยมั้ง จบจบของต่างประเทศอะปกติอ่าต่างชาติอะเขาจะเล่นของเกรดนะแบบพวกเกรดพวกอะไรเงี้ยถ้าซื้อ บางทีซื้อจากคนทั่วไปบางทีเขาไม่ได้มีความรู้เรื่องเหรียญต่างประเทศอะไรเงี้ยมันก็ มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะซื้ออะแต่ถ้ามันเกรดเรียบร้อยหรืออะไรเงี้ยเขาเขาอุ่นใจมากกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันไม่แท้หรือ อะไรเงี้ยเขาฟ้องกับทางบริษัทที่ออกเกรดนี้ได้นะเพราะว่ามันมันมีมูลค่าก็คือมันมันคือการวารันตีอะว่าไอเหรียญเนี่ยไม่ไม่ไม่แท้แน่ๆเอ้ยก็คือมันมันคือเหรียญแท้แน่ๆอะไรเงี้ย อ่าคือถ้ามันไม่แท้เนี่ยก็คือ ฟ้องร้องกันได้นะครับเพราะว่าเขาออกใบเหมือนออกใบ certificate การันตีแล้วว่ามันมันแท้แน่ๆมี ข้อมูลอยู่ในเว็บคุณสามารถโหลดแอปของ พี ซี เจ็ด แล้วก็สแกนเหรียญใน ในภาพไม่ได้นะ <laughs> อ่านี่ก็เป็นเหรียญ จริงมันมีอีกเยอะเลยนะเหรียญไทยที่ที่ฝรั่งเขาประมูลนะแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหรียญเกรดครับเหรียญเกรดเหรียญอะไรเงี้ยจริงๆเจ้าของเดิมอาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะผมเห็นมีมีพี่หลายท่านเขาเก็บไว้เยอะ พวกเหรียญเนี่ย แต่แต่เหรียญช้างอ่ะ อยู่ที่ยุโรปเยอะมากครับโดยเฉพาะประเทศเยอรมัน มีเหรียญช้างสามเศียรรหกเยอะมาก ไม่รู้มันไปโผล่อะไรที่นู่น แต่เหรียญหนึ่งมันตกประมาณสิบสิบสองมั้งสิบสองยูโรอ่ะตอนก่อนโควิดอะครับ สิบเอ็ดสิบสองไม่เกินสิบห้ายูโรครับต่อต่อหนึ่งเหรียญอะ ตอนนั้นก็ ถือว่าราคาไม่ไม่แพงนะถ้าถ้าเทียบกับค่าเงินที่ที่เขาทำงานได้เทียบกับค่าแรงค่าอะไรเงี้ยก็คือทำงานวันเดียวซื้อซื้อเหรียญช้างได้ครับ